สวัสดีครับ แฟนเพจ Sunny Spinoza นะครับรวมถึงช่องทางของ YouTube Sunny Spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับเพราะว่านี้ครับทัศนะก็ยังคงอยู่ในแดนบวกอย่างต่อเนื่องนะครับเคตาเฟ่อัดชนะคู่แข่งกรานาดาไป สี่สอง ครับวันนี้ก็ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับหนึ่งคู่ในฟุตบอลลีกใหญ่วันนี้ครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราคือพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ P A K Y O K หนึ่งหกแปด นะครับเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์นะครับมีความมั่นคงครบครันนะครับเรื่องการเงินปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับรวมถึงตอนนี้ครับมีกิจกรรมของรางวัลเนี่ยแจกอย่างมากมายนะครับอย่างในเดือนนี้นะครับถ้าเกิดสมัครเข้ามายอดขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปท่านจะได้รับเสื้อนะครับสุดเท่จากแกรนด์สปอร์ตนะครับฟรีไปหนึ่งตัวรวมถึงเรื่องของการ turn ยอดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าคุ้มค่าที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับฝากไว้ที่พักยกหนึ่งหกแปดเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ของบุนเดสลีกาเยอรมันครับไปกันที่การเจอกันระหว่างแฟร้งค์เฟิร์ตเปิดบ้านพบกับบีเลเฟลอินซีแดงดำออกสตาร์ทในครึ่งซีซั่นหลังได้ไม่ดีนะครับพวกเขาเนี่ยเสียเงินมาสองเกมครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหาพอสมควรนะครับต้องรอเช็คความฟิตของแข้งที่ติดเชื้อโควิดอย่างเควินทัพฟิลิปคอชติกนะครับเอริกดวมซึ่งตัวนี้ครับเรียกว่าเกมรับเนี่ยยังมีปัญหานะครับแล้วก็ผมมองนะครับว่าปัญหาของทางแฟรงก์เฟิร์ตยามนี้คือแดนกลางเนี่ยที่ขาดตัวสร้างสรรค์เกมนะครับวันนี้ครับเจอกับทางบีเลเฟลนะครับซึ่งอันดับเนี่ยอาจจะเป็นรองอยู่นะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าทีมเยือนเนี่ยพวกเขาผลงานช่วงหลังเนี่ยฟอร์มการเล่นดีขึ้นมานะครับสี่เกมหลังสุดครับเก็บมาถึงแปดแต้มนะครับเป็นบอลที่ทำเงินรวดถึงสี่เกมนะครับแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเทรนเนอร์ฟังคาเบอร์เนี่ยเริ่มลงตัวมากขึ้นเกมรับมีความเหนียวแน่นนะครับแล้วก็แนวรุกครับจังหวะโต้กลับจากพวกบิยองรัสเมจานิเซรามายะโอกุงาวะพาทิกเวมเมอร์อเลสซานโดเชอร์เนี่ยต่างหวังผลได้ในยามที่แฟรงก์เฟิร์ตกับฟอร์มเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหาโควิดเนี่ยเล่นงานมาพอสมควรครับแพ้ครับคู่นี้เปิดมาให้ที่เจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมยังแนะให้เชียร์ทางบีเฟลครับเชื่อว่าบอลที่อยู่ชั่วขาขึ้นแล้วก็แท็กติกเข้าทางอย่างน้อยครับจะไม่แพ้ขาดและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางบีเลเฟลนะครับในคู่นี้ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ